และพามาชมภายในบริหาร พระวิหารครับ ซึ่งมี เสื้อเก่าแก่มาก สังเกตได้จาก ตัวของ ทางขึ้น บันไดนาคซึ่งยังเก่าแก่ซึ่งคงเหลือให้ ชมอยู่ ส่วนที่ก่อสร้างใหม่แล้วก็ สร้างเสร็จไปแล้ว นี่ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่ส่วนหนึ่ง ไปชมภายใน วิหารครับ ซึ่งประดิษฐาน พระพุทธรูป ซึ่งก่อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2406 มีนามว่า พระเจ้าใหญ่ใช่ไหมหลวงพ่อใหญ่ครับ เป็นพระประธานในวิหาร
อายุ400กว่าปีแล้ว
ซึ่งก็ท่านนับอายุก็คือได้ประมาณ400กว่าปีพ.ศ. 2406 ซึ่งถือว่าแก่มากของจังหวัดเชียงใหม่ฮะ วัดสุรินทราชหรือวัดป่าแงตั้งอยู่ที่หมู่ที่7ตำบล ขี้เหล็ก อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่พามาชมชัดๆเลยครับคือพระ หลวงพ่อใหญ่ ซึ่งก่อสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2406 ซึ่งก็ได้ประมาณ400กว่าปีนะครับ ซึ่งคงหลงเหลืออยู่ และถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อสร้างโดยพระเจ้ากาวิโรรสเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ครับ เราไปชมด้านข้างครับ นี่คือภายใน พระวิหาร ของวัดป่าแง หรือวัดสุรินทราช อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ครับหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งมีประวัติที่เก่าแก่และ เก่าแก่มากครับ400กว่าปี นี่คือภายในบริเวณพระวิหาร ของวัดป่าแง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่